ย้อนชม หมอลักษณ์ทักชะตา แตงโมนิดา หลังเคยรอดจากมัจจุราชมาแล้ว จากกรณีการพลัดตกเรือของนักแสดงสาว แตงโม นิดา ในช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่ยังคงเป็นปริศนาให้ครอบครัวได้สงสัยว่าแตงโมพลัดตกน้ำไปได้อย่างไรโดยขณะนี้เกินเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วในการหายตัวไปของนักแสดงสาวชื่อดังหลังพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ท ทั้งนี้มีชาวเน็ตได้นำคลิปเก่ามาเผยแพร่ทาง ติ๊กต็อก ซึ่งเป็นคำทำนายของหมอดูชื่อดังอย่างหมอลักษณ์ โดยคลิปดังกล่าวเป็นของรายการทอล์กทะลุดาว ออนแอร์ไปตั้งแต่ช่วงปี ห้าแปด หลังจากสาวแตงโม กินยาหวังปลิดชีพตัวเองเพราะมีปัญหากับอดีตแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคิน โดยคลิปดังกล่าวถูกตัดทอนมาสั้นๆช่วงที่พิธีกรชื่อดัง หนูแหม่มสุริวิภา ถาม หมอลักษณ์ว่าแตงโม นิดา มีเกณฑ์จะเสียชีวิตอีกหรือไม่หลังรอดจากความตายมาได้แล้วครั้งหนึ่ง จากการกินยาฆ่าตัวตาย เพราะหมอล้างท้องไว้ได้ทัน หมอลักษณ์ก็มองหน้าสาวแตงโมแวบหนึ่งแล้วก็พูดออกมาว่า ไม่ตายหรอก ดวงชะตานี้ตายยากตายเย็น ซึ่งสาวแตงโมก็ตอบกลับว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไม่เคยคิดอยากฆ่าตัวตายอีก อีกเลย ชาวเน็ตที่ได้กลับมาชมคลิปดังกล่าวก็ได้แต่ภาวนาของให้สิ่งที่หมอลักษณ์เคยพูดไว้เกิดเป็นปาฏิหาริย์ขึ้นกับแตงโมจริงๆในตอนนี้